เอาสวัสดีครับ เพื่อนๆช่างจำเป็น วันนี้ผม จะเอาตัวปั่นผลไม้ของ คนที่บ้านแม่บ้านเนี่ยมาซ่อมเขาบอกว่ามัน ไม่หมุน มันไม่หมุนมันรุ่นอะไรนะ เอช อาร์ เนี่ย เอช อาร์ เจ็ดสามหนึ่งศูนย์ไหม ถ้ากล้องนี้มันไม่ไม่โฟกัสก็ต้องขออภัย เจ็ดสามหนึ่งศูนย์ ไฟ สองร้อยยี่สิบ ห้าสิบเฮิร์ตซ์ เจ็ดร้อยวัตต์บ้านเรานะครับ กินไฟ เจ็ดร้อย วัตต์ Made in China Philips อ่ะ นี่มันใส่ตัวฝานี่แล้ว
เอเอ
มันไม่หมุน มัน on ไปแล้วมันไม่หมุน
เอ
ก็แสดงว่าวงจรไฟฟ้ามันขาดช่วงไป
ชื่อตอนนี้สนใจ
เพราะว่ามันจะมีสวิตช์อยู่สองชั้น
เอ
จะเรียกอีกทีนึงว่า Safety Switch ก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดมันกดไม่ถึงตรงเนี้ย กระเดื่องตรงนี้นะครับ สลักกระเดื่องนี้มันกดไปยังไม่ถึงตำแหน่ง นะก็คือมันมี limit switch อยู่ข้างใน เป็น safety switch เนี่ยนะ ได้ยินไหมครับ ทีนี้ถ้ากดลงไปไม่ถึงเนี่ย มันก็ ไม่ทำให้สวิตช์สองตัวนี้ที่อยู่ด้านในเป็น micro switch เล็กๆ ไม่ทำงาน มันก็เลยไฟลาย สองร้อยยี่สิบเนี่ย มันก็เลยไม่ ไม่ผ่านสวิตช์ตัวนี้เข้าไปหาขดลวด ก่อนหาขดลวดนี่มันต้องเจอ thermo switch นี่ก่อน thermo แปลว่าอุณหภูมิ สวิตช์อุณหภูมินี่ก่อน ผ่านเข้าไปมอเตอร์ถึงจะหมุนตามรอบที่เราหมุนนะฮะ ก็สรุป ไปเจอตรงนี้ มันสวิตช์นี้มันมี สองทาง common เอ็น โอ เอ็น ซี common คือตัวกลาง เอ็น โอ คือปกติเปิดคือปกติถ้าไม่ได้กด วงจรจะไม่ถึงกัน กับ เอ็น ซี ปกติปิดก็คือ ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรมันจะถึงกัน คือเป็นสะพานอะสะพานเปิดสะพานปิดนะฮะ วงจรไฟฟ้าจะเรียก close แปลว่าวงจรถึงกัน open แปลว่าวงจรไม่ถึงกันนะฮะ normal close normal open เด้อเข้าใจนะ
โดมิโน
ผมทำไปแล้วล่ะ มันใช้ได้แล้ว คือเป็นเป็นแค่ตรงนี้มัน กระเดื่องมันดันลงมาไม่ถึง มันก็เลยเนี่ยฮะได้ยินไหมฮะ
ที่ส่งของเล่นจะเจอ
ดีฝาครอบนะตัวเนี้ย มันเป็นฝาครอบสองชั้น มีตัวนี้ มีตัว นี้ มากดกับ ร่องตัวนี้ นะฮะ ตัวนี้นะฮะ ถ้าเห็น กับอีกตัวนี้ มากดกับ limit switch ร่องตัวนี้ ถ้าตัวนี้ไม่มีก็คือฝาไม่ปิดมันก็ไม่หมุน โอเคนะฮะ ใครเจอก็ลองไป แก้ไขกันดู เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้หนึ่งปีไม่เสียง่ายหรอก อุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ละอันเนี่ยเขามาตรฐานเขา ไอ เอส โอ เขาดีอยู่แล้วครับ คุณภาพเขา เพียงแต่ว่าเราอะ อาจจะทำอะไรที่มันไม่ปกติทำให้มัน ทำงานไม่ปกติได้ นะครับ MEDE SHARE ช็อป และแบตเตอรี่ และแอร์ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะครับ มีอะไรคอมเมนต์แนะนำมาได้ครับ แต่แต่ถ้าด่าก็ไม่อ่านนะครับ ไม่พอใจก็ลบนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ